อิงฟ้าโชว์เตะฟุตบอลปล่อยจอยกับแฟนคลับสนุกสนานเฮฮากันสุดๆค่ะ เรียกว่าเป็นนางงามมหาชนจริงๆค่ะสำหรับสาวอิงฟ้าวราหะทำเอาแฟนคลับรักแฟนคลับหลงไม่ไหวแล้ว แถมแฟนคลับนะคะยังเปย์สนั่นไม่อั้นตามไปทุกงานไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้ก็พร้อมสู้ จนด้านสาวพิชชี่ค่ะถึงกับแซวขำๆว่าพี่ฟ้า แฟนคลับพี่ไม่ทำงานกันหรอทำไมรวยกันจัง ด้านอิงฟ้าเองค่ะก็สงสัยเหมือนกันเพราะว่าเจอกันทุกวันไปทำงานกันบ้างไหม และล่าสุดค่ะด้านสาวอิงฟ้าก็ขอลงไปเล่นทำกิจกรรม เอ็นจอยกับแฟนคลับอย่างสนุกสนาน ไม่รู้ว่าอิงฟ้าหรือว่าแฟนคลับใครจะสนุกกว่ากันนะคะเนี่ย เพราะว่าดูจากคลิปที่แฟนๆถ่ายลงมาอวดในโซเชียลแล้ว ดูปล่อยจอยสนุกสนานกันสุดๆค่ะ แถมงานนี้นะคะพี่เบิ้มก็ขอโชว์สเต็ปเตะฟุตบอลโชว์แฟนคลับไปหนึ่งแมตช์เบาๆ บอกเลยว่าไม่ธรรมดา ถือว่าเรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้แฟนคลับได้ดีเลยทีเดียวค่ะ จะฮาและน่ารักแค่ไหนไปดูกันเลยจ้า
เลยว่าอย่านะ อิงฟ้าสู้สู้พี่ฟ้าสู้ โอ้โห เสี่ยเบิ้มไม่ธรรมดา อ้าว เฮ้ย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 
ไม่รู้ว่าแฟนคลับหรือว่าอิงฟ้าใครจะสนุกกว่ากันแน่เพราะว่าต่างคนต่างปล่อยจอยกันสุดๆค่ะ